สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับช่องของเราอีกแล้วนะครับกับข่าวสารวงการบันเทิงเอเชีย วันนี้มาอยู่ในโหมดของเรื่องราวของดาราจีนกันบ้าง ในช่วงเทศกาลตรุษจีนแบบนี้นะฮะมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง เป็นแฮชแท็กที่ต้องบอกว่าแฟนๆของซีรีส์จีนนะแฟนๆจีนด้อมจีน ประทับใจไปตามๆกันนะเพราะว่าใน Twitter นี่ขึ้นแฮชแท็กนี่ฮะประเทศไทยมีหยางหยางครับนี่คือดาราระดับท็อปของจีนโลดแล่นในวงการมานานมากและได้ดูเขาตั้งแต่ดุจดวงดาวเกียรติยศนะฮะเรื่องนั้นคือแบบเป็น feel ประทับใจมากมันตื้นตันอยู่ในใจ และทีเนี้ยมาตามเขาอีกเพราะว่าแอดเนี่ยคลั่งจ้าวลู่ซือมากนะเป็นดาราจีนที่แอดคลั่งก็เลยตามมาพระเอกก็เป็นหยางหยางในเทียบท้าปฐพีในช่วงเทศกาลตรุษจีนนี้ครับหยางหยางมาที่ประเทศไทยฮะโดยได้อัปเดตบัญชีเวยปอครับว่าตอนนี้เขากำลังท่องเที่ยวอยู่นะซึ่งหลายคนเห็นเห็น feel ด้านหลังท้องทะเลเนี่ยทุกคนเดาออกเลยว่านั่นมันคือสถานที่ในจังหวัดภูเก็ตซึ่งหยางหยางมาด้วยแว่นตาสีดำครับหน้านี่ต้องบอกว่าเบ้าหน้าฟ้าประทานของจริงนะเหมือนกับคู่ของเขาตีลี่เลอป่ะคือเป็นประเภทหล่อขั้นเทพนะชนิดที่ไร้ที่ติเลยทีเดียวก็โพสต์ชูสองนิ้วพร้อมกับบรรยากาศอันสดใสครับพอพกค่ำพอดิบพอดีมันเป็น feeling ที่บอกว่าเออสดชื่นว่างั้นเถอะแฟนจีนที่เห็นสิ่งนี้นี่ต่างว้าวครับในช่วงเทศกาลตรุษจีนนี้บางคนโชว์อาหารที่เฉลิมฉลองในช่วงเวลาปีใหม่บางคนบอกทะเลที่ประเทศไทยสวยจังนี่เจ้าลู่ซือเองเนี่ยก็เคยมานะพระนางของเขาเนี่ยก็เคยมาประเทศไทยมาเล่นสงกรานต์ตอนนั้นเธอยังไม่ได้เปรี้ยงขนาดนี้ตอนนี้แบบเป็น top star ไปแล้วเอออันนั้นก็น่ารักวันนี้พระเอกของเธอก็มาที่ประเทศไทยอีกครั้งเขาถึงบอกว่าจอมยุทธเฮยเฟิงซีท่านมาท่องยุทธภพไกลมากนะถึงประเทศไทยเลยนะฮะ <laughs> เออนี่ฮะชาวไทยกรี๊ดกันใหญ่ฮะบอกนี่โอ้โหคือสามีในอุดมคติของฉัน Welcome to Thailand ขอให้เที่ยวอย่างมีความสุขแล้วก็ขอให้เป็นพื้นที่ส่วนตัวอย่างเต็มที่นะอย่าได้ไปกวนหยางหยางเขาก็เป็นเรื่องราวที่ฮือฮากันไปนะนำมาฝากท่านผู้ชมในช่วงเทศกาลแบบนี้วันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยไปแล้วนะครับสวัสดีครับ